ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Sport Gossip รายการที่จะหยิบเรื่องราวมากมายในวงการกีฬานำมาบอกเล่าทั้งเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้ หรือว่าลืมเลือนไปแล้ว ใน อี พี นี้นะครับร่วมนับถอยหลังรอคอยการกลับมาของศึกคนชนคนอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล ฤดูกาลที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ซึ่งปักหมุดคิกออฟเอาไว้เนี่ยในฤดูกาลปกติก็ แปด กันยายนนี้ไม่มีเลื่อนแน่นอนนะครับ ความมันยังอัดแน่นจัดเต็มแน่ๆ ทั้งแชมป์เก่า แอล เอ Rams รวมทั้งเหล่าผู้ท้าชิง ซึ่งปีนี้เนี่ยมีการโยกย้ายถ่ายโอนดึงตัวผู้เล่นกันมากมายเหลือเกินนะครับ จนเชื่อได้ว่าเหล่าผู้ท้าชิงหน้าใหม่ น่าจะปรากฏกายกันเป็นทิวแถว เช่นเดียวกับระดับความน่าตื่นเต้นชวนติดตามในฤดูกาลที่จะมาถึงครับ ทว่าเรื่องที่เกริ่นมายังไม่ใช่เนื้อหาหลักที่ทางรายการเราจะเล่าใน อี พี นี้นะครับ แต่ทว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลในกีฬา เอ็น เอฟ แอล พ่วงตำแหน่งผู้เล่นอาวุโสสูงสุดในฤดูกาลนี้มาด้วยครับ สาเหตุหลักที่ต้องพูดถึงย้อนกลับไปครับ เมื่อวันที่ สาม สิงหาคมในเวลาสหรัฐอเมริกามานะครับ หรือว่าบ้านเราวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นวันเกิดของ Greatest of All Time ของโลก เอ็น เอฟ แอล อย่าง ทอม เบรดี้ นะครับโค้ชผู้เล่นดีกรีแชมป์ซูเปอร์โบว์เจ็ดสมัย เขาเป็นหนุ่มราศีกรกฎนะครับ อายุอานามครบ สี่สิบห้า ปีแล้วครับ แต่ยังคงลงเล่น แต่ยังเป็นหนึ่งในตัวเต็งแชมป์กับแทมปาเบย์บัคคาเนียสและยังเป็นตัวเต็ง เอ็ม วี พี กับเขาด้วยนะครับ คิดดูแล้วกันครับว่าเกมยอดฮิตอย่าง Madden ยี่สิบสอง หรือว่าภาคล่าสุดเนี่ยยังยกให้นะทอมเบรดี้คนนี้คือควอเตอร์แบ็กที่มีพลังคะแนนรวมสูงที่สุดนะครับ เก้าสิบเก้า เต็มร้อยเลยครับ ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากกับตัวเลขนี้นะครับ เอาเป็นว่าใน อี พี นี้เราไปดูเรื่องราวที่เหลือเชื่อของทอมเบรดี้ผู้ชายคนนี้กันดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากประเด็นแรกความอาวุโสสูงสุดอายุ สี่สิบห้า ปีของนักทอมเบรดี้นะครับที่ยังลงสนามเป็นตัวจริงและเป็นที่น่าจับตามองอยู่ ประสบการณ์ผ่านโลกมาโชกโชนขนาดนี้เก๋าขนาดไหน ก็เก๋าขนาดที่เพื่อนร่วมรุ่นส่วนมาก ออกไปใช้เงินเลี้ยงลูกเล่นกับหลาน ไม่ก็หางานใหม่นะครับ ไม่มีใครเจ็บตัวเล่นในอาชีพนี้ได้อีกแล้วล่ะครับ สี่สิบห้า เนี่ย เช่นกันกับการไปรับงานโค้ชนะครับ ดังนั้นมองเปรียบเทียบกันไปครับใน เอ็น เอฟ แอล ฤดูกาลนี้มีเฮดโค้ชทั้งหมด สามสิบสอง คนนะครับ เมื่อเปิดสูติบัตรเรียงกันแล้วปรากฏว่า สิบสาม จาก สามสิบสอง เป็นโค้ชที่อายุน้อยกว่าทอมเบรดี้ครับ โอ้ เกือบครึ่งแล้วนะครับเนี่ย ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นฟุตบอลไทยเราเนี่ย โอ้โห โค้ชยกมือไหว้ผู้เล่นสบายเลยครับ ถ้าผู้เล่นคนนั้นอายุเท่าทอมเบรดี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะไล่เรียงกันไปมีใครกันบ้างแน่นอนครับ โค้ชแชมป์เก่าอย่างชอนแม็กเวย์จากแรมส์เนี่ย สามสิบหก เควินโอคอนเนลของไวกิ้งส์ สามสิบหก นะครับ ไมค์แม็กแดเนียลของมาอามิดอลฟินส์ สามสิบแปด ครับ ชัคเทเลอร์เบงกอล สาม สิบแปด เบรนดอน สเตซี่ของ Chargers ก็ สามสิบเก้า นะครับ อาร์เธอร์ สมิธของ Atlanta Falcons สามสิบเก้า เท่ากันนะครับ เช่นเดียวกับ เควิน สเตฟานสกี้ของ Browns นะครับ แก๊ง สี่สิบ เนี่ยก็จะมีทางด้านของ นิก ซิราอานีนะครับของ Philadelphia Eagles ส่วน สี่สิบ นิดๆนะครับ สี่สิบสอง จะมีทางด้านของ คลิฟ คิงส์บิวรีจาก Arizona Cardinals นะครับ แมตต์ เลอเฟลอร์ครับของ Packers สี่สิบสอง นะครับ เนธาเนียล แฮกเกตของ Bronco คลาชเนแฮนของ forty-niners นะครับ ขณะที่โรเบิร์ต ซาลานะครับของ Jets เนี่ย สี่สิบสาม ครับ นี่คือกลุ่มคนที่อายุน้อยกว่า ทอม เบรดี้ ในฐานะเฮดโค้ชนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ชื่อของโอคอนเนลเนี่ยแล้วก็คิงส์บิวรีนะครับ ก็ถือว่าเป็น quarterback ที่เคยถูก Patriots draft เข้ามาขณะที่ทอมเบรดี้ยังอยู่ที่นั่น ใช่แล้วครับ เรียกง่ายๆกว่านั้น ไอ้สองคนนี้ครับโอคอนเนลแล้วก็คิงส์บิวรีเป็นเพื่อนร่วมทีมเก่าของทอมเบรดี้ตั้งแต่สมัยเล่นเลยครับ โอ้โห เก๋าไหมล่ะฮะ ตัดวงมาดูที่เรื่องของผู้เล่นกันบ้างนะครับ ในวงการ เอ็น เอฟ แอล ปัจจุบันครับ ที่เขาเปิดรายชื่อกันมาณตอนนี้เนี่ย มีผู้เล่นถึง หนึ่งร้อยสี่ รายนะครับ ที่ birthday กันหลังจากวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพัน มันเป็นวันอะไรล่ะครับ ไอ้ สิบหก เมษายน ปี สองพัน ก็เป็นวันที่ New England Patriots นะครับ draft Tom Brady มาเข้าสู่ทีมนะครับ ถ้าจำกันได้มาแบบแทบจะไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครคาดหวังเลยนะครับ เข้าลีกมาเนี่ยก็ draft ลำดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ไม่ต้องอื่นไกลนะครับ โลแกนฮอลครับ draft คนแรกที่บัคคาเนียสเลือกมาเนี่ย ก็อันดับที่ สามสิบสาม ในภาพรวมนะครับ เขาเกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพัน ครับ หรือว่า หก วันหลังจากที่ทอมเบรดี้ถูก draft นะครับ และย้อนกลับไปที่หัวแถวของการ draft เอ็น เอฟ แอล ในปีนี้ <laughs> สิบสอง คนแรกต่างเกิดหลังจากที่ทอมเบรดี้ได้ draft เข้าสู่ลีกแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับถือว่าทอมเบรดี้นี่เก๋ามากๆครับ ถือว่าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามาเจอ rookie คนไหนเปรี้ยวขนาดนี้นะครับ โอ้โหว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์ ยี่สิบสอง ปี เขาพูดใส่เด็กที่ปีนเกลียวใส่เขาได้เลยว่า เฮ้ย เฮียเนี่ยเล่นในลีกมาก่อนพวกเอ็งเกิดอีกนะครับ แถม ยี่สิบสอง ซีซั่นของเบรดี้เนี่ยถือว่ายังนานกว่าการตั้งทีมของ Houston Texans เมื่อปี สองพันสอง อีกด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับเบรดี้ไม่ได้แก่กะโหลกกะลานะครับ ไม่ได้เฒ่าเพราะอยู่นานครับ กลับกันครับ เก่งจนเป็นที่กล่าวขานด้วยความยอดเยี่ยมแบกสถิติมาให้พูดเป็นกระบุงเลยครับ ที่เราจำกันง่ายๆ คือเขาเป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์เจ็ดสมัยนะครับ เป็น เอ็ม วี พี ซูเปอร์โบว์ห้าสมัย เป็น เอ็ม วี พี ฤดูกาลปกติอีก สาม สมัย ติดโปรโบว์สิบห้า ครั้ง ติดออลโปรหก ครั้ง แน่นอนว่าเขาคือผู้นำระยะสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น เอฟ แอล นะครับ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ หลา นำจำนวนทัชดาวน์ตลอดกาล หกร้อยยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ แล้วไม่ต้องย้อนไปไกล เดี๋ยวจะหาว่าเก่งสมัยหนุ่มๆ ตอนอายุขนาดนี้ก็เก่งมากครับ ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ เบรดี้ขว้างแหลก สี่สิบห้า ทัชดาวน์ สี่สิบสาม ครั้งมาจากการขว้างแล้ววิ่งอีก สอง ครั้ง อันนี้นับเฉพาะฤดูกาลปกตินะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่ สอง ในอาชีพแล้วนะครับ ที่เจ้าตัวทำอย่างน้อย สี่สิบห้า ทัชดาวน์ใน regular season ล่าสุดที่ทำได้คือปี สองพันเจ็ด นะครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์ลีกเนี่ย ควอเตอร์แบ็กที่เคยทำฤดูกาลละ สี่สิบห้า ทัชดาวน์ขึ้นไปมากกว่า หนึ่งซีซั่น มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์เพียงเพตันแมนนิงแล้วก็แอรอน โรเจอร์สเท่านั้นนะครับ แต่เบรดี้เป็นคนเดียวที่ทำได้ในวัย สี่สิบ ครับ และถ้ารวมสถิติในเพลย์ออฟปีที่แล้วเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ ทอมเบรดี้ทำทะลุ สี่สิบห้า ทัชดาวน์ในซีซั่น เขาทำได้บ่อยเป็นครั้งที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ของอาชีพเลยนะครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์ เอ็น เอฟ แอล เนี่ยมีคนที่ทำได้ใกล้เคียงที่สุด ก็เพียงแค่ สาม ครั้ง สาม ซีซั่นเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ อารอน โรเจอร์ส ส่วนทางด้านของ แพทริก มาโฮมส์ นะครับ แล้วก็เพตัน แมนนิง เนี่ยทำไปได้คนละ สอง ฤดูกาลครับหากคิดระยะก็เป็นปีที่ สิบสาม ในอาชีพแล้วนะครับ ที่เจ้าตัวทำได้ซีซั่นเดียวมากกว่า สี่พันห้าร้อย หลา อันนี้รวมเพลย์ออฟด้วยนะครับ ซึ่งเล่ามาทั้งหมดเนี่ยคงไม่น่าแปลกนะครับ ว่าทำไมปีนี้เบรดี้และทัพโจรสลัดแห่งแทมปาเบย์ยังดูดีมีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับ ส่วนความน่าทึ่งของเบรดี้เนี่ยก็แน่นอนแล้วครับ อย่างที่ใครต่อใครเห็นพ้องต้องกัน เบรดี้ที่ยังดูแลร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนเล่นมาได้อย่างยาวนานขนาดนี้ น่าคิดจริงๆนะครับ ในทันทีที่ retire ที บี ทเวลฟ์ จะทิ้งอะไรไว้เป็นกำแพงสูง สร้างอะไรเป็นภูผาแกร่ง ให้คนรุ่นหลังได้ปีนป่ายไล่ตามเงาของเขาให้ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับสำหรับใครที่ท้อใจว่าตัวเองอายุถึง สี่สิบห้า แล้ว จริงๆก็ไม่มากอะไรนะครับ แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าชีวิตของเราหมดโอกาสแล้ว อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ ทิ้งท้ายกันเดี๋ยวรายการของเราจะเล่าให้ฟังนะครับว่าการคิดค้นเรื่องระดับโลกขึ้นมาในวัย สี่สิบห้า ปีก็มีอยู่มากมายนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าในต่างวงการที่ไม่ใช่วงการกีฬาเนี่ยคนวัย สี่สิบห้า เขาสร้างอะไรให้โลกได้โจทย์ขานกันบ้างครับ เริ่มต้นจากนักแสดงผิวสีคนดังนะครับ ซามูเอล แอล แจ็กสันครับ รับบทจูลส์ วินฟิลด์นะครับ ในหนังคิดชั้นครูแห่งยุค Pulp Fiction นะครับ คิดดูแล้วกันครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้และบทบาทที่แกเล่น ยังคงเป็นที่กล่าวขานในวงการภาพยนตร์ไม่ว่าจะ mainstream หรือว่าเหล่าอินดี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นหนังกระแสหลักที่ครูบาอาจารย์นำไปพูดถึงกันบ่อยมาก ต่อมาด้วยทอมแฮงค์สนะครับ นักแสดงชื่อดังนะครับ ได้รางวัลออสการ์มาเยอะ รับรางวัล Life Achievement Awards นะครับ ในปี สองพันสอง จากสถาบัน American Film ซึ่งครั้งนั้น ทอมแฮงค์สอายุ สี่สิบห้า ปีพอดีนะครับ รถคลาสสิกที่ทั่วโลกยอมรับนะครับ อย่างโมเดล T คิดค้นเบ็ดเสร็จโดยมิสเตอร์เฮนรี่ฟอร์ดนะครับ ตอนนั้นมิสเตอร์ฟอร์ดที่นึกได้ทำได้เบ็ดเสร็จเป็นคันขึ้นมาเนี่ย อายุ สี่สิบห้า เช่นเดียวกันครับ ขณะที่วงการเพลงนะครับจำกันได้ไหมกับนักร้องคนนี้พอลไซมอนครับ เป็นคนที่ดังมากๆนะครับ แต่กว่าที่จะสร้างผลงานได้รับรางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมจาก Grammy Awards เนี่ย ก็ต้องรอมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จากอัลบั้ม Graceland นะครับ มีเพลงที่โคตรฮิตเลยนะครับ อย่าง You Can Call Me Al ใช่ครับ ตอนนั้นพอลอายุ สี่สิบห้า ปีพอดีนะครับ ขณะที่ตำนานนักเขียนนะครับ เจ อาร์ อาร์ Tolkien ครับ เจ้าของนวนิยายดัง Lord of the Ring ตีพิมพ์อีกหนึ่งเรื่องงานคลาสสิกของเขานะครับ นั่นก็คือ The Hobbit ครับ ตอนนั้นต้องย้อนกลับไปไกลมากนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เลยนะครับ ซึ่งเบ็ดเสร็จอายุของเจ้าตัวก็ สี่สิบห้า ปีเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องนับเลยนะครับว่าตีพิมพ์กี่รอบแล้วนะครับ ดังนั้น สี่สิบห้า ปียังไม่แก่ยังไม่เฒ่าครับ เราเราท่านๆยังมีโอกาสประกาศศักดากันได้นะครับ อย่าเพิ่งไปยอมแพ้ครับ สุดท้ายนะครับ ก่อนจะจากกันไปใน อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง บี จี Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับใน อี พี ต่อไปกับรายการ Sport Gossip